สบายดีสุขุสุคนทุกหมองทุกบอน ตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณเจ็ดโมงกับห้าสิบหกนาทีมื้อนี้นาตาลีได้ใบผักติ้วมาว่าสิไปต้มสุปใส่กับปลาไปกันเลยสุขุสุคน กามื้อนี้ก็พื้นอ่ามืดฟ้ามืดฝนคือเก่าเนาะทุกหม่องทุกบอนก็คือสิชุ่มเย็นมื้อนี้ก็วันศุกร์วันที่สิบหกสุขุสุคน เลขไทยออกแล้ว ได้ปลากดตัวหนึ่งทุกคนใส่น้ำปลาแดกไปเลย น้ำปลาแดกลงก่อนเด้อสูตรบ้านนอกเรา ใส่ปลาไปเลย ยังพามาล้างงางอีกนะ ปลากด อ้าวอ้าขึ้นอ้าขึ้นมานี่ แล้วก็ใส่ใบผักติ้วทุกคนเฮาสิสุปอันใส่ใบผักติ้ว เดี๋ยวจะเติมน้ำอีก ใส่หมักพริกไปเลยต้มไปเลย พูดแล้วทุกคน ปกติก็คันแม่นเรามีหัวหอมเนาะทุกคน หัวหอมมันหอมบัวนะเราก็จี่แล้วก็ว่าต้มนำกันก็แซ่บคือกันมันเราก็มาตำสุปใส่นำกัน มีอยู่มันหักหัว อันมันหัวน้อย ทุกคนเราบ่อยากปอกน้อยส่ำน้อยน้อยส่ำนี้แหละ มันน้อยโพดหั้นนะ เป็นหอมป้อมใส่แทนก็ได้ กระเทียมก็ใส่เนาะทุกคนถ้าบางบางหม้องบางบ่อนก็เพิ่นก็สิจี่ใส่นำกันนี่แหละ เป็นเครื่อง ปรุงนำกัน อ่ะเว้าแล้วก็ได้สอง สองอันอย่างละอัน กระเทียมกับหัวหอม ถ้าไผอยากจี่ก็จี่ไผอยากต้มก็ต้ม แล้วแต่มัก นาตาลีมันน้อยเราก็ใส่แบบนี้แหละ ถ้าเป็นดอกแฮ่งสิแซ่บทุกคนผักติ้วนะ สิสุก สุกแล้วทุกคน สุกแล้ว มักพริกก็ต้มฮอดบ่จืดซ้ำฮอดบ่ คือเก่าซ้ำบ่ได้ต้มทุกคนฮอดบ่สุก ผู้ใดจักหัวก็หัวเลยบ่ได้ว่าหยังดอก <laughs> อันนี้กระเทียม จักผู้ใดไปมาเอิ้นน่ะตอนเราเปิดกล้องตะกี้คือบ่เอิ้นบ่ ให้เอิ้นบ่ บ่ผักบัว เฮาก็สิตำผักติ้วก่อนทุกคน จักไผเพิ่นมาเอิ้นโทษเด้อ หยังเหรอ เราไปบ้านนั่นโพธิแก้ว
ไปยังบ้านคุณแก้ว
จังว่า ไปเว้าอันนั้น ไปเว้าเวียกกับเจ้า อันรถอันนี้รถชนกันรถชนคนแล้วเพิ่นไปเว้าเรื่องรถชนคนน่ะเด้
รถไผ
รถบักนง
ฮะ
รถบักนง
รถไอ้น้อง
เออชนคนนั่นออกแล้วแล้วคนออกจากโรงพยาบาลแล้ว หากแต่เจ้าของอัน
เออ
อัน พ่อแม่เขาน่ะบ่ยอมเขายังอยากเออเขายังลีลาอยากเอาเรื่องเอาความอยู่หากแต่หากแต่ว่าคนนั้นเจ็บคนรถชนน่ะก็พื้นย่างได้แล้วเป็นเออเซาแล้ว
บ่ เฮิงบ่ได้เดี๋ยวนี้นะรถชนเฮิงบ่ได้
แต่โดนแล้วแล้วแต่แต่วางปีใหม่ปุ่น
โอ้โห แต่ปีใหม่ฮะก็สิเว้า
เออฮักกะฮักกะฮู้ อันนั้น คนออกจากโรงหมอโรงพยาบาลแล้วจนว่าย่างได้
บ่
เออแต่ว่าเขาหั้ง แต่ก็แล้วเขาอันผักติ้วทุกคนนี่นะสิตามผักติ้ว
มาหยังอันน่ะผักติ้วอะบ่อันน่ะ
อืมคน
อันนั้นเด้
ปลา
เออ
แล้วไปแล้วเขาอันเจ้าของอันนั้นน่ะเขาน่ะบ่ยอมเขายังอยากกัน เอาเรื่องเอาความอยู่
บ่
แม่นเขาอยากเขาอยากใหม่อะไรเขาบ่ฮู้ดอก
อืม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 
อืม
อืม
อันเพิ่นขับรถบ่เป็นบ่เพิ่นรถเพิ่นน่ะเขายึดไว้เด้เขาบ่ให้
เออรถอันยังอยู่พุ่น
เออหากคนออกแล้วจะเอาออกจากโรงพยาบาลออกแล้วจากโรงหมอออกแล้ว
เออเออเออ อืม
ออกแล้วคนน่ะหากบัดนี้เขานั่น
อืม
ทางคนเจ็บน่ะเขาบ่ยอม
อืม
รถน่ะเขายึดไว้นั่นน่ะ
อืม
ให้เราน่ะไปไถ่อีกประมาณนั้นหากคนน่ะผู้ผู้ชนน่ะเขาก็ปัวเอาแล้ว
อืม อืม
ดีแล้ว
อืม
แล้วบัดนี้แล้ว แล้วสิไปเว้าไปเคลียร์กันหั้นนะแล้วให้ แม่นอีเจ๊ก
ภายเนี่ยไปเนี่ยภายเนี่ยไป
แม่นอีเจ๊กบ่พาไปเพราะว่ามันขับรถอันนั้นอันนี้บ่เป็นเด้ขับรถ อ่า อะหยังวะ ขับรถอันนั้นนั่นแบบบ่มีคาดน่ะบ่เป็นมันลึกตึกๆมันลึกตึกๆอยู่เออมาเลยอีจิกละพาไป
เออเออ เออเออเออ อืมเอาคือว่าบางอายว่าว่าว่าพาอันเมียไอ้ไอ้ทงอันไปได้ลูกว่าไปคลอดลูกว่า
<laughs> มันคนละเรื่องได้แต่เมื่อวานนี้
บ่
เออ มันหากะมามันนอนตื่นลืมตื่น <chuckles>
มาและเมียทงนะ
ยังอยู่โรงหมอโรงโรงบาลอยู่เมืองสวรรค์พู้นแหละ
เออ
มันผ่าออกอันนั้นนั่น
ผ่าเออบ่ได้ยากดอกผ่า
อืม ผ่าออกหากบ่อน
ผู้หญิงผู้ชาย
บ่อนผู้ชาย
เออ
เพราะว่าหมอหมอลาวก็บ่คือหมอไทยเนาะ
อืมเพราะพายใช้พายสวรรค์
เออ
อุ้ย
หมอหมอลาวผัดย้านคนอืมเห็นคนปุ๊บเต๊อะปุ๊บเติ้น
คันว่าพายเชโน่นะคัก
เออเซโนน่ะคักเซโนกับเซโนน่ะคักโอเคมัน
อันห้องหมอร้อยเก้านะคักเก่งมัน
เออเซโนมัน เซโนมันคือหมอไทยเดะ
หน้าที่เขากับความสะอาดสะอ้างนั่นโอ้ยคักเก่ง
อันนี้เห็นคนก็ปบ
อันเขาเบิ่งคนก็ดูแลนั่นตอนระบาวเจ้าไปผ่านั่นน่ะ
บ่ได้ดูเลยอันนี้นั่น
อันนี้นะเขาจะไปสนใจจังเด้ก็อันข้อยก็บอกลาวอยู่พอมาหยิบชิ้นน่ะ
เหือแตกเหือแตนมันมันบ่มีพัดลม
อืม
แอร์น่ะก็เปิดเป็นยาม
อืม
ผัวน่ะไปรวมมีแต่แม่ใหญ่ไปเฝ้า
อืม บอก
อืมแม่ใหญ่ก็แม่ใหญ่ก็อยู่ห้องพิเศษชั้นเทิงพู้นแหล้วเราไปสนหยัง
อืม
มีแต่อินอีมิดอีนิดเมียบักทุนก็นอนอยู่
อืม
นอนท่าผัวมันหมอบ่มาใกล้ก็จนทางนี้ไปจอบจั่งรู้
อืม
ตำทั้งตำทั้งเว้าทุกคนเราเฮ็ดคลิป
อืมอันบ่แม่นจะเว้าดอกอันบ่พื้นอัน
ไอ้คันหมอเซโนน่ะโอเคมันคือหมอทางไทยหมอเซโนนั่น
ห้องหมออันชิโนอันห้องหมอทหารร้อยเก้านั่นน่ะ
โอเคอันนั้น
ยอมรับว่าเขาเบิ่งอหลี
เบิ่งอันนั้นนั่น
อันเจ้าบักลาเจ้าก็เห็นแล้วบ่บักลากับอีดาวน่ะก็ยังเขายังอันเด็กน้อยก็ยังรู้จักเขาว่ามีความเมาเขาว่าเออแบบนี้นั่น
เออ คือหมอ
หมออหลีคือนั่นเที่ยวมาจอบเจ้าเป็นอะไรพ่อใหญ่เจ้าเจ็บบ่หรือปวดบ่หรือว่าเบาแน่บ่เขาบ่ได้นอนเขาย่างกลางคืนน่ะเขาย่างเลาะไปหันมาถามเจ้าอยู่ว่า
อันนี้นะครับไปเอิ้นก็ฮ้ายเด้อละไพ
อันนี้น่ะไปเอิ้นถามเจ้าก็ให้คอยไปเผาลานไผ่คอยไปเข้าห้องหมอปีนั้นเจ้าคอยหลับคอยจื้อคันว่าห้องหมอแขวงนั้นอย่าไปเหยียบจักเทื่อคอยจนเมาแนวนี้
อืม แม่นฮ้าย แล้วอันสมมุติว่าเข้าน้ำเกลือก็ไปปิดไว้บัดนี้เลือดมันไหลคืนมาก็แดงจึ่งครึ่งอยู่
อืม อัน คอยคอธงยางนะอ้ายคอธงยางนะเอ้ยพง
ถุงยางแนวใด
ธงยางอันสิใช้อันอันนี้หั้นนะสิตรงอันอันนำชะโลมอันอัน
ใส่ปุ อ๋อ
แนวอันนำเสียหายหั้นนะ
เออ
หมออันมากลางคืนเนาะ
อืม
คอยละว่าอันโอ้ยไปชื่อก็จักชื่อใช้คอยละว่า
ปลา
อันคอนึกว่าธงยางอันอันคอคอซื้อเอาขอยก็บ่ได้คอสิซื้อหั้นนะ
แม่น
คอคอแหน่ขอยก็ว่าอันจักหาธงคอยสิซื้อเอา คือบ่ไปชื่อชะหาน่ะก็สากเจ้าคน
เอ้า
ว่าจะว่า
อัน
คนเมามากกว่าเกินบ่ค่อยละค่อยจื้อค่อยบ่ไปไปเหยียบจ้า
<chuckles> ข้อยบ่ได้เอาอันน้องเราจนตายคาเลยได้
เทื่อ
เอออีแขกเลยตายอยู่หั่นแหล้ว
อ้าว จักช้ำไหนหาแล้ว
เจ้าของเรือนหลังนี้ตายอยู่หั่นแหละบัดนี้อันเฮาเลยว่าหมออันท่านหมอซุมเจ้าคือหน้าบูดแท้อันซุข่อยน่ะผิดหยังทำหยังซุมเจ้าน่ะคือว่าบ่ลึดปึดๆๆๆเฮ็ดเนาะเฮ็ดคือบ่พอใจเนาะละไผเนาะ
อืม อืมเขาเฮ็ดอัน
เออเฮ็ดคือบ่พอใจแหละ
ห้องหมออันเชโน่เนี่ยอันอ้ายเอื้อยเอ้ยให้เจ้าไปไปลองเบิ่ง
คันเซโนน่ะจังซี่คือคือคือหมอไทยเซโนน่ะ
อันพัง คอยละวันน่ะยกโป้เลยจังซี่อันห้องหมออันติเชโน่เนี่ยเสียเงินก็บ่ได้เสียดาย
เออ แม่น
เขาเบิ่งเขาเชะล้างบาดตื่นเช้าเขาล้างบาดล้างแผลเขาเว้านัวหัวม่วนเพิ่นอันหัวหน้าอันห้องผ่าตัดนั่นอันหมอใหญ่ก็อันผ่าตัดนั่นก็
อืม
คนเด้สูงขาวเบาดัว
อันนี้นั่นท่านหมอใหญ่มากอะ เฮาเห็นท่านหมอใหญ่ไปนะอดเอาเด้อสู้เอาเด้อบ่ได้ว่าจังได๋อันหิ้วกระเป๋าน้อย ผู้หญิงดอกมาแต่เมืองหลวงพู้น
อืม อืม
อดเอาเด้อสู้เอาเด้อพออดจะได้คนเจ็บเนาะสิอดได้
อัน ข้อยละว่าอันห้องหมออันเชโน่นะขอว่านะ
อันเฮาก็อีจมน่ะจนด่าเฮาเลยว่าอันท่านหมอข้อยขอถามแหน่ซุมเจ้าน่ะเครียดหยังซังหยังซุมข้อยซุมข้อยน่ะมาดีข้อยก็มีเงินมีทองน่ะมาก็จ้างแล้วว่าจ้างซุมเจ้าเจ้าคือว่าหน้าบูดปะลู่ปะลู่ซุมเจ้าเครียดข้อยหยังซังข้อยหยังเพิ่นว่าหน้าข้อยบูดแบบนี้แต่เก่าเพิ่นว่า
อืม อืมอืม อืม
หึ บ่แม่นดอกเฮ็ดปะลึกตึกๆใส่ซุมข้อยเฮาว่าซี้แหละคือว่าบ่พอใจหยังว่าซี้แหละ
เอาเว้านะกับอันลานไผ่ข้อยน่ะอยู่อันห้องอัน
เอาพื้นโรงอันโรงหมอเมืองสะหวันนะเขตเว้าให้ฟังซะ
อันห้องฉุกเฉินอันห้องไอ ซียูมรชุมหั่นเด้
อืม
อันมันลงเลือดแห้งหั่นได้ใช้เลือดหั่นน่ะห้อง ไอซี
เออ
ยู มรชุมนั่น
บัดนี้เพิ่นบัดนี้ ยามนอนไปปลุกก็ร้ายเนาะ
ให้หั้นแล้ว
เออ
อันนี้นะ อันตอนระบายจะไปผ่านะ อันระบายเจ้าก็ห้องห้องพึกพื้นนั่นโอ้ยเว้ยเอ้ยพี่จะประสาทสร้างแต่ตั้งกับสามหน่วยสี่หน่วยหาหน่วยตั้งนะวุ่นเตียงกระเดียนชะลายโอ้ยมันสะอาดสะอ้าง
อืม แม่นสะอาดสะอ้าง
คอยละวันนั้นเอาก็อ่อนข้อก็บอกยุคคอยละว่าคอยว่าใช้เมียไอ้ทงเขาว่าเจ้าคือบ่ไปผ่าท้องเชโน่คอยว่า
เทโนโอเค
ไป อันไปผ่านั้นช้ำกันก็อยู่ไทยเขาเบิ่งดูแลด
ไผไปก็ดีไผไปก็ดีไผก็ดีเซาอืม อืมี
เขาเบิ่งนะเขาบ่ได้ยากไว้ให้จะไปปลุกอันไปเอิ้นมามาไปเบิ่งแน่ อืมไปเบิ่งแน่
<laughs> อันนี้นั่นละไผ อันเฮาสิว่านั่นคันไผมีเงินน่ะอยู่ได้ ป้อนป้อนมันก็เบิดอะเผื่อออกเนาะ
โอ้ย บ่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 มีก็ป้อนกันบ่อยากปานใดข้อยเห็นแม่กูนั่น
อืม ป้อน
ข้อยเห็นลานไผข้อยไปนอนน่ะข้อยใจสิลุกสิคักข้อยไปนอนน่ะมันคืนนั่นน่ะ ข้อยจนหลับจนจื้อเขาว่า เกินบ่เขาบ่ไปเหยียบจักเทื่อคันของหมออันแขวงน่ะ
ข่อยก็ลาบข่อยแนมเขาขี่รถผ่านเขายังเบะซบใส่ข่อยเลยข่อยเบื่อ อือ โพดโพบักโมบักแตง
ของหมออันอันน่ะของหมออันเชโน
ปานนั้นเพิ่นน่ะใส่ชุดเต็มชุดเดะ
โอ้ย
ย่างแงะๆๆเออเพิ่นก็ว่าเพิ่น
เนี่ย เนี่ยเจ้าสิตำกันก็บ่ถาม
เฮาเฮาละว่าอันหนักสุดระวังล้มคาซี่ปะง่างคือว่านั้นเออมีเกียรติมียศใส่ชุดมีเกียรติมียศแล้วลืมฮอดคนธรรมดาเออในนั้นนี่ใส่คนลาวเนาะ
อืม เออ อันปัดห้องหมอในเชโนนั่นอันแพทย์ในเชโนนะของระเบียบเขาเนาะตื่นเช้าเขาลวงคู่มือคู่มือ
อืม
บ้านให้เขาเบิ่งนะ กลางคืนน่ะเขาบ่ได้ยากไปถาม แม่จะไปบอกเขาเวลาน่ะนะเป็นอะไรอันพ่อใหญ่เจ็บบ่เป็นแต่ตอนลานไผ่พอไปพามดลูกก็ไปพาเชโน
อันนี้น้ำเกลือเบิดก็ไปเอิ้นน้ำเกลือเบิดก็ไปเอิ้นเพิ่นมาเปลี่ยน
อืม
อันอิหยังเอ็กอกอกซีเบิดบ่โทอกซีเบิดก็เอิ้นเพิ่นมาบอกเอิ้นเพิ่นมาเปลี่ยน
อืม อืม อืม
เป็นหยังคือบ่บอกหายแล้วบัดนี้คันมันเบิดนะเออ
อืมให้นะไปยังจะบอกบอกหมอน่ะกระแจกกระแจกคือหมาเนี่ย
เออข้อยก็เลยว่าซุมเจ้าน่ะข้อยน่ะมาดีซุมเจ้าน่ะร้ายข้อยหยังคือว่าหน้าบูดจุลู่จุลู่อยู่บ่หน้าข้อยเป็นจั่งซี้เพิ่นน่ะ ข้อยว่าหน้าท่านหมอนะอันนั้นเขาเรียนเอาแบบนี้บ่เรียนเอาหน้าบูดนะบ่ข้อยสิละมาอันมาเป็นหมอนะ
อืม อืม
ข้อยก็ใส่แก๊กๆๆโลดได้
อืม
กับหลานข้อยนะข้อยบ่ได้โสดเฮามาดีเนาะ
เออ อันคอยนั้น
เออว่าท่านหมอเมืองสวรรค์น่ะเฮียนเอาคนหน้าบูดมาเป็นท่านหมอเนาะว่าซี้แหละเขาก็ใส่เพิ่นคืนแล้วแหละ บ่ได้สนใด
อันคอยนั้น สาธุ บ่ได้ให้อันอันน้ำบ่ให้มาไก่มาทัดบ่ให้พบให้พ่อจะเถื่อคันมาห้องหมอ
ขนาดข้อยขี่รถผ่านข้อยยังบ่อยากเห็นขนาดโรงหมอข้อยเบื่อ
ห้องหมอสว่าง อันคันว่าห้องหมออันเชโนนะบ่อนนาทีเขาให้กินห่วยมันแม่นซ้ำตัวนี้ไปเฮือนวันศุกร์
บ่
เฮือนครัวเขานะ
เออ
สะอาดสะอ้างโอ้ยคักคือหยังนี่ อันจนอีดาวก็บักลาแล้วว่าเออแบบนี้ก็
ไคแน่นี่
อัน เออเขาว่านะเออหมอแบบนี้เนาะเสียเงินก็พอเสียเขาว่า
แป้งนัว แม่น
อัน เห็นเขาเนี่ยเขาอยู่ในประตูนะมาหยังเขาว่ามากวดบ่
เออไคคันคันถามอันนี้บ่ได้ถามเด้อ
อืมมากวดว่าเออมากวดมาเข้ามาเข้ามาเขาว่า
เออ
อันชุดเขาไปอันไปกวดนี่นะอันไผก็บ่ได้ไปนำข่อยได้มีแต่บักลาพาไปมันไป มันมันอันมันไปอยู่ในรถมันบ่ได้ลงแต่รถเข้าห้องนั่นออกห้องนั่นไปเช็นห้องนี่ห้องห้องนั่น
บล็อกไปก่อนทุกคน อันนี้บ่ได้พาอันในเมืองสวรรค์น่ะบ่ได้พาออกพาเข้าเด้อ
ห้องห้องนั่นอันน่ะมีแต่เขาโอ้ยสาธุเขาว่านะให้เขาบุญคำนำสู่
ไอ้เมืองสวรรค์น่ะอยู่ห้องใดห้องรับยาพู้นเอาขี้ซบซี้พู้
อืม แม่น
เออบ่ได้บอกว่าได้เฮาบ่ได้พาไปใด
อืม อันนี้นั้นพาไปตามเตะตามต่อยพาไปแทงเลือดพาไปเอาใบยังใบยังนะอืมขอปะเสียเงินก็เกินว่าพ่อเสียฮอร์โมนเชโนนะ
อือ ขี้โอ่งขี้คุย น้ำตาลทุกคนนี่นะ แม่นน้ำตาล
ขอบ่ได้อันเสียดายเลยค่ะว่าฮอร์โมนเชโนนะ
อันนี้น่ะเด้อ บ่อนรับยาอยู่หั้นบ่อนไปเอ็กเอ็กโกอยู่หั้นบ่ได้บอกได้มีแต่ว่าชี้นู่น
อืมไม่แต่ปรับ
เอาศพชี้ โอ๊ย ท่านว่าซี้ซะ
เบิ่งอันหม้อใหญ่นะจะว่ามั่งเนี่ย คอยละบลาเอ้ย
อันรสดี
ชื่อบ่ได้ชื่ออันปลานะปลามะกอกมังปานแต่ตอนนั้น
เด้ยายบุอันนั้นยายบุเมืองอันยายบุบ้านนั้นดงดอกมีนั่นลาวว่า
ไผไผจะบ่จมก็ละเจ้ามีเงินทำได้ก็อัน
เออ
เขาจมอยู่หั่น
อันเฮาไปถามมื้อนะเฮาไปถามในห้องอันในหมอวันไซโพรคือกันเฮาว่ายานี่ยาดีหยังเพิ่นเลยไปกดโทรศัพท์น่ะเบิ่งยังบ่เก่งเนาะ
อืม
ยาแก้ปวดเพิ่นว่าโอ้ยไปเบิ่งในไปกดเบิ่งในโทรศัพท์เพิ่นก็รู้ว่ายาแก้ปวดเพราะว่ามีแต่เอาเงินซื้อเขาบ่จักว่ายาหยังเนาะเรียนบ่เก่งหั้นนะ
มีแต่หมอฝึกหัดเท่าแหละ
เออหมอฝึกหัด
เออเว้าคนละอย่างมาอ้ายว่าเขาไปสวรรค์
มันหากะตื่นสวยบางใดนี่บักอ้ายนั่น
ไปใส่ เออ เราหัวเลย
เว้าลูกหน้าลูกหลังจักใส่หยังนี่ทุกคนลืมเลย มาแต่เว้าเรื่องหมู่เว้าเว้าเรื่องหมู่สู่เรื่องเพิ่นขอโทษขออภัยเด้อ มันก็สมควรเว้าแหละทุกคนสมควรเว้าสมควรว่าได้คันบ่เว้าก็บ่ ก็อยากเว้าอันต้นหอม เอานะแม่ต้นหอมนะไผนั่นนะ
ฮะ
ผักหอมผักบัวเอานะแม่
ต้นหอมนั่นไปกินปลูกไม่ใช่เลย
มักม่วงจะได้กินอยู่บ่มักม่วงนะได้กินอยู่บ่
ฮะ
มักม่วงได้กินอยู่บ่
ได้กิน
ขนาดไปเอาในเฮือนเจ้าสวนนั้นลายมะม่วงนั่น
อือ
ออกร่องนะ
ได้ได้กินอยู่
ต้นหอม
มันยังหอมยังนะ
เฮาใส่เฮาอั่นเฮาเฮ็ดคลิปต้นหอมบัว
เออ
เฮ็ดคลิปไปตามภาษาเฮานั่นแหละ
บ่ฮะ
แต่งแต่งเสื้อ <laughs> นุ่งให้เพิ่นเบิ่ง
บ่
นุ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นชม
เออ
อืม ก็กินให้เพิ่นเบิ่งอีกบัดนี้นะครับ
อืม เออเจ้าอันอันนะก่อนเขาก็เคยเนียนอยู่ดอกมันแต่ว่าใบมันนะ
ตามภาษา ใบมันก็ว่าเป็นแล้วไผเอาสิซีมันก่อนแซ่บบ่มาแต่ว่านำเจ้า
บ่ไม่ชิมมันนี่
มันยังบ่ได้ปรุงคักปานใดมาแต่ว่าน้ำเจ้ายังบ่ได้ใส่ปลาแดกซ้ำ
โอ้ย
ใส่ปลาแดก
บ่ใช่ขยะไปแรงนาย
ใส่บ่
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว แต่ว่าเจ้ากินจางกว่าเฮา
อืม แซ่บ
แซ่บบ่
อืม เลยเจ้าสิมักปลาแดกบ่ เขาไปแซ่บแล้ว
แซ่บบ่ซำนี้นะ
อืม
เฮาสิใส่เกลือจักหน่อย
อืม อืม
เกลือจักหน่อย
เอาน้ำปลาแดกฮะยอดใส่
หน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
แล้วในบักม่วงหลายๆในเฮือนนี่ข้าวสวนเฮาบ่ได้กินดีต้นอันอันดีกว่าให้งัวกิน
ไปไปไปพาบ้านเนี่ยบ่เมียไอ้ทงนะ
เออ ทำนี้เนาะ
เออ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 พอมันนัวพอ คาร์โฮโมเพลงเศร้า
อย่าไปใกล้
อย่าไปใกล้อย่าไปเหยียบ
มีพี่ก็บอกพี่มีลูกก็บอกลูกมีหลานก็บอกหลาน
อืม อันลูกอันเมียกระดำได้ไปพามันลูกอันหยาเนี่ยเพิ่นว่าสิมาชวันเศร้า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 
อืม
บ่ให้พบให้พ่ออีกว่ะ ไปห้องหมอเชโนรถ
เอาอีเคก็จะไปเบิดนะฮะ
ว้าย มันก็เหมือนหั่นแหล้วเขาบ่ได้สนใจ
อืม
อืม
นอนพะนอนนอนในที่พะนอนให้อึกเองทีเละ
อืม
บ่ได้นอนบ่ได้ตรง
อืม
เท่าอันรถทุนก็สิตายซื่อๆนะราคาหักกันแล้วก็สิตายซื่อๆจนเอาออกจากเมืองเมื่อเฮือนเรา ลิ้นนำทุกคนเพิ่นมาลิ้นนำเว้าโปดโปดอยู่ เด้ มื้อนี้อยู่ไกลๆ อยู่ใกล้แบบบ่เห็นใกล้ไปด้วย เว้าเรื่องเว้าเรื่องไทบ้านขอโทษขออภัยเด้อ เว้านำเขาเจ้าเพิ่นพาเว้า ก็เลยลุยไปเลย ตกใจหมักม่วงหล่น อืม แซ่บๆ ลืมสบายดี พ้อกันใหม่ถ้าถูกอกถูกใจก็กดติดตามให้ด้วยเด้อค่ะสบายดีสวัสดี อ้ายถิ่นนั่งเฮียแล้ว ไป